โอ้แม่งามเหลือพายเรือมาเก็บผัก อย่ามองพี่นักพี่จะอยากคิวหาย โอ้แม่งามเหลือพายเรือมาเก็บผัก
เรือมาเก็บผัก
อย่ามอง
อย่ามองพี่นัก
พี่นัก พี่จะ
พี่จะยักคิ้วให้
คิวหาย
เออเออเออ
ก็คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท้ายเกาะใช่ไหมคะ แล้วก็มีโรงน้ำแข็งสองโรงที่เป็นตัวยืนนะคะ
การเป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็ยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะให้บริการทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ากลุ่มผู้ที่มาดูงานนะคะ ให้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะพาชมวิถีชีวิตภายในชุมชนของเราได้ค่ะ
ฝั่งนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ฝั่งนู้นคือแม่น้ำสแกกัง เพราะหมู่บ้านเราเป็นเหมือนท้ายเกาะที่มาบรรจบกันช่วงหลังเป็นอันซีนของแม่น้ำสองสีมาชนกันค่ะ จะเห็นสีแดงกับสีเขียว สแกกังจะเป็นสีเขียว ส่วนเจ้าพระยาจะเป็นสีแดงๆค่ะ เราวิ่งเรือไปเราก็เห็นนะคะ เรามีโครงการทำแพสองหลัง คือเราจะเอาวิถีชีวิตเดิมๆขึ้นมาใช้อะค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำแพแล้วเรามีพิพิธภัณฑ์ ไว้ให้ดูนักท่องเที่ยวมาให้ดูว่า เมื่อก่อนนี้เราอยู่ยังไงเราเป็นยังไงอะค่ะ แล้วก็จะมีแพเปียก คือแพที่แบบเหมือนเราเล่นบาวาน่าโบ๊ทแต่เราไม่ใช้บาวาน่าโบ๊ทเราใช้ไม้ไผ่ คือเราเรียกว่าแพเปียกค่ะ แล้วก็ดึงใช้เรือหางยาว เพราะว่าแถวบ้านเรามันจะมีเรือหางยาวใช่ไหมคะ ก็ใช้เรือหางยาวดึงไปเรื่อยๆอะค่ะ
แวะมารู้จัก แล้วจะรัก อุทัยธานี
หมู่บ้านต้นแบบก็คือแบบอย่าง หมู่บ้านต้นแบบคือแบบอย่าง เราจะนำแนวทางตัวอย่างไทยส้มก็ตาปลาก็แรดนะผมขอแผดเสียงส้มก็ตาปลาก็แรดผมขอแผดเสียง เราจะส่งสำเนียงให้เกลียงไกล เอชา เอชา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 น้อยแม่